ค่ะสวัสดีค่ะเราพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการคุยกับนักวิจัยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะสาวตรีสุขศรีค่ะปัจจุบันเป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษานะคะสำหรับ EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่ 27 แล้วค่ะนะคะเป็นงานวิจัยนะคะชิ้นที่เพิ่งส่งมานะคะแล้วก็ได้รับทุนจากคณะนิติศาสตร์เรานะคะสำหรับนักวิจัยในวันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะที่ท่านอาจารย์เนี่ยได้ให้เกียรติมาในรายการนะคะก็คือท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.กิติวัฒน์ จันทร์แจ่มใสค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดถึงงานวิจัยนะคะของท่านอาจารย์เนี่ยนะคะเดี๋ยวอาจจะยังอยากให้ท่านอาจารย์เนี่ยบอกพวกเราสักนิดนึงว่าตอนนี้นะคะท่านอาจารย์เนี่ยสอนวิชาอะไรอยู่ที่คณะอะคะในทั้งในแง่ของทั้งในระดับของปริญญาตรีและก็ปริญญาโทค่ะ
ครับ ก็ กิติวัฒน์นะครับ ก็จะเป็นอาจารย์ที่ดูด้านกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคลนะครับ รวมถึงพวกกฎหมายพาณิชย์ กฎหมายด้านการค้าระหว่างประเทศของเอกชนด้วยครับ
อืมค่ะ
หลัก
ซึ่งอาจารย์ก็มีหนังสืออยู่หลายเล่มนะคะถ้าเกิดใครติดตามท่านอาจารย์อยู่เนี่ยก็จะเห็นว่าท่านอาจารย์เขียนหนังสือนะคะแล้วก็ทำงานวิชาการเนี่ยอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะสำหรับงานวิจัยชิ้นนี้นะคะที่อาจารย์ท่านส่งมาเนี่ยนะคะก็จะเป็นชื่ออย่างทางการนะคะก็คือความสัมพันธ์และผลกระทบของกฎระเบียบสหภาพยุโรปที่
ๆครับ <laughs>
1215/2012 ต่อรัฐที่3นะคะก็อยากจะให้ท่านอาจารย์เนี่ยช่วยเล่าให้พวกเราฟังนิดนึงค่ะว่า ด้วยเหตุผลอะไรหรือว่ามันมีสภาพปัญหาอะไรเกิดขึ้นอาจารย์ถึงเลือกที่จะทำวิจัยหัวข้อนี้อะค่ะ
ครับก็เริ่มต้นก็คือ
ค่ะ
วิจัยเรื่องนี้นะครับมันก็จะมีความเชื่อมโยงกับวิชากฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคล นะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับวิธีพิจารณาความระหว่างประเทศ นะครับก็คือพวกเรื่องของเขตอำนาจศาลวิธีพิจารณาคดีแล้วก็คำพิพากษาในระหว่างนานาประเทศนะครับว่ามันจะ มีผลกันได้ไหมมีความเชื่อมโยงกันได้ไหมในลักษณะที่มันข้ามประเทศแล้วก็จะส่งผลกระทบต่อเอกชนที่ใช้วิธีการระงับข้อพิพาททางศาล ครับ
ก็คือเป็นแต่ว่าจะเป็นคดีทางแพ่งทางแพ่งและพาณิชย์ถูกไหมคะ
ใช่ครับเป็นคดีแพ่งคดีพาณิชย์ครับใช่ครับ
และคราวนี้ กฎระเบียบสหภาพยุโรปที่ว่าเนี่ยอาจารย์เราขยายความให้พวกเราฟังนิดนึงว่ามันคืออะไรอะคะท่านอาจารย์
ครับ ครับก็จริงๆจริงกฎระเบียบตัวนี้ก็มีหลายชื่อนะฮะคือเริ่มต้นอย่างนี้ว่ามันก็เป็นกฎระเบียบทางด้านกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคลของสหภาพยุโรปนั่นแหละนะครับแล้วก็ด้วยระบบโครงสร้างของกฎหมายสหภาพยุโรปเนี่ยมันก็เลยถูกเรียกว่า
อืม
regulation ก็คือเป็นกฎระเบียบถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ต่อด้วยชื่อตัวเลขทีนี้ถ้าเราเอาชื่อตัวเต็มของมันมันก็จะค่อนข้างยาว
อืม อืมอืมอืม
นะครับเนื้อหาของเขาก็จะครอบคลุมเรื่องเนี่ยครับเขตอำนาจศาลวิธีพิจารณาคดีที่มันข้ามประเทศนะครับแล้วก็เรื่องของคำพิพากษา นะครับทีนี้
อืม
ถ้าจะเท้าความเบื้องต้นก่อนเนี่ยก็คือกฎระเบียบเนี่ยแน่นอนว่ามันออกมาในบริบทของสหภาพยุโรปนะครับเพื่อที่จะ ใช้บังคับในระหว่างรัฐสมาชิก นะครับเป็นสำคัญคือเขาตั้งต้นใช้ในระหว่างรัฐสมาชิกของสหภาพยุโรปเป็นสำคัญนะครับแต่ว่าทีนี้พอมันมีพัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็
อ่า
มีความมุ่งหมายที่เพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสหภาพยุโรปเนี่ยก็เริ่มเล็งเห็นว่ากฎระเบียบของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะส่งผลออกมาอย่างภายนอกก็คือรัฐที่ไม่ใช่รัฐสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือที่เราเรียกในงานวิจัยนี้ว่ารัฐที่3ได้ด้วยเหมือนกันครับก็เลยเป็นที่มาเริ่มต้นว่ากฎระเบียบฉบับนี้นะครับจะส่งผลกับรัฐที่3รวมถึงรัฐไทยแล้วก็เอกชนไทย
อืม อือฮึ อืม
มากน้อยแค่ไหนยังไงครับ
อือหือซึ่งก็เหมือนกับว่ารัฐที่สามเนี่ยอาจถ้าเกิดเข้าไปมีนิติสัมพันธ์อะไรบางอย่างกับรัฐสมาชิกเนี่ย
ครับ
อาจจะถูกกฎระเบียบนี้ซึ่งเราไม่ได้เป็นสมาชิกด้วยเนี่ย
ครับ
บังคับใช้ก็ได้
ใช่ครับ
ถูกไหมคะแล้วคราวนี้ก็เหมือนกับอาจารย์ก็เล็งเห็นว่ามันอาจจะมีปัญหาเหมือนกันกับรัฐที่สามอย่างเราก็เลยได้ทำหัวข้อนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ ครับ ครับใช่
ถูกไหมคะขอบเขตงานวิจัยของอาจารย์ในหัวข้อนี้อาจารย์ดูเรื่องอะไรบ้างอะคะมันเราทำไปอาจารย์ทำไปเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะให้เรามีแนะนำการรับมือ
อ่ะ
เมื่อมันมีการบังคับใช้หรือว่ายังไงอะคะท่านอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับอย่างแรกก็คือ กฎระเบียบตัวนี้มันจะถ้าเทียบกับบ้านเรามันก็จะเป็นประมาณเชิงประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง
อืม
ที่เอาไปใช้กับคดีแพ่งคดีพาณิชย์ของเอกชนที่มันข้ามประเทศนะครับคืออาจจะเป็นเอกชนไทยเอกชนต่างด้าวอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้ กฎระเบียบตัวนี้นะครับมันก็จะจำกัดขอบเขตทางด้านคดีแพ่งคดีพาณิชย์นะครับคล้ายๆเหมือนเรื่องของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งว่า
อืม
ถ้าเอกชนไทยนะครับซึ่งเอกชนไทยในที่นี้ไม่ใช่เฉพาะเอกชนสัญชาติไทยนะครับอาจจะเป็นเอกชนต่างด้าวที่มีภูมิลำเนาไทย
อืม
หรือเอกชน สัญชาติไทยที่ไปมีภูมิลำเนาอยู่ในสหภาพยุโรปด้วยก็ได้
อ่าโอเค
นะครับมันก็จะเริ่มมีความข้ามประเทศเกิดขึ้นระหว่างไทยกับรัฐสมาชิกสหภาพยุโรป เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กฎระเบียบตัวนี้ก็จะส่งผลกระทบกับเอกชน ในความหมายที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเนี่ยหรือที่เราเรียกง่ายๆว่าเป็นเอกชนไทยเอกชนในสังกัดของรัฐไทยอย่างเงี้ยได้ด้วยเหมือนกัน
อืมอือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์แรกของงานวิจัยนี้ก็คือดูเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็ผลกระทบของกฎระเบียบฉบับนี้กับเอกชนไทยกฎหมายไทยนะครับแล้วก็แน่นอนตัวที่2ที่จะดูก็คือว่า ถ้าเอกชนไทยกังวลเนี่ยจะรับมือยังไงหรืออีกมุมหนึ่งก็คือเอกชนไทยก็อาจจะแสวงหาประโยชน์จากกฎระเบียบตัวนี้ได้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับ
อือฮะอือฮึคืออาจารย์จะวิเคราะห์ตัวกฎระเบียบตรงนี้นะว่าจะมีผลอะไรบ้างถูกไหมคะแล้วคราวนี้ถามอาจารย์นิดนึงค่ะว่ากฎระเบียบตัวนี้มันมีหน้าข้อ
ใช่ครับ
concern หมายถึงว่าเราในฐานะรัฐที่สามเรามีมันอาจจะเกิดปัญหาหรือผลกระทบอะไรที่เราจะต้องเตรียมรับมือไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์ถึงได้ทำขึ้นมาไงว่าแบบ มันมีปัญหาอะไรอาจารย์ลองยกตัวอย่าง
ฮะ อย่าง ประเด็นแรกก็คือถ้าเราพูดถึงเรื่องประเด็นเรื่องเขตอำนาจศาล
อืม
นะครับในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งของไทยเนี่ยก็จะมีเรื่องเขตอำนาจศาลที่ใช้หลักภูมิลำเนาจำเลย นะครับใช้หลักมูลคดีอย่างเงี้ยซึ่งไอ้หลักภูมิลำเนาจำเลยหลักมูลคดีเนี่ยมันไม่ได้จำกัดเรื่องของสัญชาติอยู่แล้ว
อือฮึ อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นของสหภาพยุโรปก็เช่นเดียวกันครับก็คือกฎระเบียบตัวนี้ก็ใช้หลักมูลคดีใช้หลักภูมิลำเนาจำเลยโดยไม่ได้จำกัดสัญชาติเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเอกชนที่มีสัญชาติไทยเนี่ยนะครับแต่ถ้าไปมีภูมิลำเนาอยู่ในรัฐสมาชิกสหภาพยุโรป
อือฮึ
ก็อยู่ภายใต้กฎระเบียบนี้เช่นกัน
อือฮึอือฮึ
นะครับ หรือมูลคดีเกิดขึ้นในรัฐสมาชิกสหภาพยุโรปนะครับก็ทำให้เอกชนไทยเนี่ยอาจจะมี ส่วนเกี่ยวข้องกับกฎระเบียบฉบับนี้ซึ่งผลก็คือจะทำให้ ศาลของรัฐสมาชิกในสหภาพยุโรปเนี่ยสามารถมีเขตอำนาจเหนือเอกชนคนนั้นได้ ในการที่เอกชนสัญชาติไทยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็อาจจะถูกฟ้องคดีในรัฐ
อือฮึ
สมาชิกสหภาพยุโรปรัฐใดรัฐหนึ่งได้ที่มันมีความเกี่ยวข้องเข้ามา
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นผลที่ส่งออกมาโดยสภาพของตัวกฎระเบียบเอง
กฎระเบียบตัวนี้
ใช่ครับทีนี้จุดสำหรับเรื่องเขตอำนาจศาลเนี่ยจุดที่มันจะเป็นปัญหามากหน่อยก็คือ สำหรับเมื่อกี้พูดถึงหลักภูมิลำเนาจำเลยถูกไหมครับทีนี้ อีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่จำเลยไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในรัฐสมาชิกก็คือหลุดจากหลักภูมิลำเนาออกไปเนี่ยนะครับ
อืม
สหภาพยุโรปเนี่ยบอกว่าให้เขตอำนาจศาลของรัฐสมาชิกเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายภายในของรัฐสมาชิกเอง
อืม
นะครับทีนี้จุดที่น่ากังวลก็คือบางรัฐสมาชิกเนี่ยเขามีการกำหนดเขตอำนาจศาลที่ในทางทฤษฎีเราจะเรียกว่าเป็นเขตอำนาจศาลที่มันมากเกินไป ในเชิงทฤษฎีกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคล
อือฮึ
ซึ่งสหภาพยุโรปเองเนี่ยก็ไม่ชอบเรื่องแบบนี้ก็เลยพยายามที่จะมีกฎระเบียบตัวนี้ออกมาเพื่อที่ว่ารัฐสมาชิกจะได้ไม่ใช้เขตอำนาจศาลแบบที่มัน มากเกินไป
อือฮึ
นะครับแต่ว่าทีนี้โดยผลเนี่ยมันจะทำให้ จำเลยในรัฐที่3เนี่ยจำเลยที่มีภูมิลำเนาอยู่ในรัฐที่3เช่นรัฐไทยไปตกอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่มากเกินไป
เขตอำนาจ อือฮึ
ของรัฐสมาชิก
อือฮึ
ในสหภาพยุโรปรัฐใดรัฐหนึ่งได้ นะครับตรงนี้ก็เลยถูก
อืมอือฮึ
สหภาพยุโรปก็เลยถูกคอมเมนต์อยู่พอสมควรครับว่าการกำหนดกฎเกณฑ์แบบนี้มันดูไม่ค่อยเป็นธรรม
มันดูเอื้อให้กับรัฐสมาชิก
กับ ใช่ครับ
อ่าฮะ
ก็คือไม่อยากที่จะไม่ค่อยที่จะมุ่งไปคุ้มครองเอกชนที่ไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในรัฐสมาชิก
อ
ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็นเอกชนที่มีสัญชาติของเขาเองก็ได้นะครับ
ื ม อืมอือฮึ
เอกชนสัญชาติของรัฐสมาชิกในยุโรปรัฐใดก็ตามเนี่ยมันมีภูมิลำเนาอยู่ในไทยอย่างเงี้ยก็ตกอยู่ภายใต้เรื่องแบบผลแบบนี้เช่นเดียวกัน
อืมถึงแม้จะมีคุณจะอยู่ที่อื่นแต่เวลาก่อนิติสัมพันธ์อะไรแล้วเกิดข้อพิพาทเนี่ยคุณก็จะไปตกอยู่ภายใต้เขตอำนาจของรัฐสมาชิกอยู่ดี
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมอันนี้แสดงว่ามันเหมือนกับมันมีปัญหาเรื่องการเลือกปฏิบัติหรืออะไรแบบนี้ด้วยป่ะคะอาจารย์
ใช่ ประมาณนั้นครับ
อืม
ถ้านักวิชาการที่คอมเมนต์แรงๆเนี่ยเขาก็จะใช้ประโยคแบบนั้นไปเลยคือเลือกปฏิบัติเป็น discrimination
อ่าฮะ อ่าฮะ
ระหว่างจำเลยที่มีภูมิลำเนาอยู่ในรัฐสมาชิกกับจำเลยที่มีภูมิลำเนาอยู่นอก รัฐสมาชิกครับก็จะเป็นคอมเมนต์แบบนั้น
อืม อาจารย์ก็เลยเลือกที่วิเคราะห์ไอ้ตัวกฎตัวเนี้ยนะว่าเราจะต้องรับมือกับมันยังไงอ่ะแล้วหลังจากท่านอาจารย์ทำมาแล้วเนี่ยนะคะใช้เวลาทำเสร็จสรรพเรียบร้อยส่งมาเนี่ยอาจารย์ได้ข้อเสนออะไรที่อยากจะบอกเราคร่าวๆไหมคะว่าเอาล่ะข้อเสนอของอาจารย์ในแง่ของการรับมือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปมันจะเป็นอย่างไรบ้างอะค่ะเผื่อว่าท่านผู้สนใจเนี่ยอาจจะได้ไปดูตัวละเอียดที่อาจารย์ทำไว้ค่ะ
ใช่ ใช่ ครับ ครับ ก็จริงๆจริงๆ ผลการวิจัยที่เป็นข้อสรุปหลักนะครับที่เอกชนสามารถใช้ได้เลยก็คือการใช้ประโยชน์จากเรื่องแน่นอนก่อนอื่นก็คือถ้าเป็นเอกชนที่อยากจะใช้ประโยชน์จากกฎระเบียบตัวนี้ก็สามารถศึกษางานได้เพื่อที่จะไปใช้ประโยชน์อย่างเช่นถ้าเราอยากจะไปฟ้อง
อืม อือฮึ อือฮึอืม
ใครหรือว่าถ้าเรากังวลว่าเราจะถูกฟ้องเนี่ยเราจะปิดเรื่องนี้ยังไง
อือฮึ
นะครับซึ่งหนึ่งในจุดที่สามารถใช้ได้เลยเนี่ยก็คือเรื่องของการทำข้อตกลงเลือกศาล นะครับการทำ choice of court agreements เพื่อที่จะระบุศาลที่จะมีเขตอำนาจในทางสัญญา
อ๋อ อือฮึ
แต่แน่นอนมันก็จะใช้ได้เฉพาะข้อพิพาทในทางสัญญาสัญญาทางพาณิชย์สัญญาทางการค้าระหว่างประเทศ
อืมอืม
นะครับซึ่ง ถ้าจะระบุเลือกศาลของรัฐสมาชิกสหภาพยุโรปเลยเนี่ยอันนี้ทำได้เลย แล้วศาลของรัฐสมาชิกสหภาพยุโรปที่เราเลือกไว้เนี่ยก็จะมีเขตอำนาจได้ตามกฎระเบียบฉบับนี้
อืมอือฮึ
นะครับซึ่งจะเป็นข้อดีแล้วก็ตัดปัญหาความกังวลเรื่องเขตอำนาจศาลที่ไม่เป็นธรรมทั้งหลายที่นำเสนอไปเมื่อกี้
อือฮึ อืมอือฮึ
นะครับมันนั้นก็ใช้ได้ หรืออาจจะไปเลือกศาลของประเทศที่เป็น ภาคีของอนุสัญญา กรุงเฮกว่าด้วยข้อตกลงเลือกศาลนะครับปี 2005 ก็ได้
อืม
อันนั้นก็จะช่วยทำให้หลุดจาก ความกังวลของกฎหมายสหภาพยุโรปตามกฎระเบียบฉบับนี้ได้
อืมอือฮึ
นะครับแต่ว่าก็อาจจะต้องตั้งเป็นข้อสังเกตนิดนึงว่าในประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้มี บทสรุปหรือกฎเกณฑ์ทางกฎหมายเป็นลายลักษณ์อักษรที่แน่ชัดเกี่ยวกับเรื่องข้อตกลงเลือกศาลมากนักก็อาจจะเป็นปัญหาที่ต้องดูต่อไปว่าถ้าเราใช้ข้อตกลงเลือกศาลเนี่ย
อือฮึ
ศาลไทยระบบกฎหมายไทยจะรับรองมันมากน้อยแค่ไหนครับ
อืมอันนี้คือข้อเสนอของท่านอาจารย์
ครับใช่
นะคะมีเรื่องอื่นๆอีกไหมคะหรือว่าอันนี้เป็นข้อเสนอหัวใจเลยที่ว่าเออเอาล่ะ
จริงๆถ้าเป็น อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับผล
อือฮึ
นะครับเมื่อกี้พูดเรื่องเขตอำนาจศาลไปถูกไหมครับทีนี้อีกด้านหนึ่งมุมเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับคำพิพากษา
อือฮึ
นะครับเราสามารถใช้ประโยชน์จากกฎระเบียบตัวนี้ได้นะครับถ้าเราสามารถ ค้นหานะครับแล้วก็ พิสูจน์ได้ว่าศาลของรัฐสมาชิกในสหภาพยุโรปเนี่ยสามารถที่จะมีเขตอำนาจได้ตามกฎระเบียบฉบับนี้
อือฮึ
ไม่ว่ารัฐใดรัฐหนึ่ง นะครับแล้วเราก็เข้าไปฟ้องคดีในรัฐนั้นสุดท้ายถ้าศาลของรัฐสมาชิกสหภาพยุโรปรัฐนั้นเนี่ยนะครับพิพากษาคดีออกมา คำพิพากษาของศาลในรัฐสมาชิกสหภาพยุโรปรัฐเดียวนั้นจะมีผลใช้บังคับกับทุกรัฐสมาชิกในสหภาพยุโรปได้เลย
อ๋อก็คือผูกพันอืม
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า ถ้าเราเปิดประตูเข้าไปในรัฐใดได้แล้วเนี่ยมันเท่ากับทุกรัฐสมาชิกในสหภาพยุโรป
ใช้ได้อ่า อืม แต่มันไม่ได้มีผลนะมันไม่ได้มีผลต่อรัฐอื่นๆที่ไม่ใช่รัฐสมาชิกใช่ไหมคะถูกไหมคะก็จะเป็นแบบนั้นซึ่งก็ดูคู่สัญญาอาจจะดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยอาจจะดูว่าเอ้ยถ้าเกิดเปิดไปตรงนี้ปุ๊บแล้วผลคำตัดสินมาเป็นประโยชน์กับเราแล้วเราสามารถไปใช้กับรัฐสมาชิกอื่นได้ก็น่าจะทำตรงนี้นั่นเอง
ใช่ครับใช่ครับ นะ ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็คือจะดูเรื่องทั้งหมดเรื่องเขตอำนาจศาลเรื่องผลเรื่องอะไรแล้วก็มาวิเคราะห์แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คราวนี้ค่ะท่านอาจารย์อาจจะเป็นคำถาม อาจจะเป็นคำถามปิดท้ายนะคะสำหรับท่านอาจารย์เนี่ยว่า หลังจากที่ท่านอาจารย์ทำมาแล้วเนี่ยมันมีอะไรไหมมันมีประเด็นอะไรไหมที่เกี่ยวพันกับเรื่องนี้นะคะไอ้กฎระเบียบตัวเนี้ยว่าเหมือนกับว่าครั้งนี้มันยังทำไปไม่ค่อยสุดหรือว่ามันยังมีแง่มุมอะไรบางอย่างที่แบบว่า
ครับ อืม อืม
มันทำต่อยอดได้นะเผื่อว่ามีนักศึกษานักวิชาการนะคะที่เขาสนใจเรื่องนี้อยู่เนี่ยเขาบอกมันยังมีมุมนี้ที่เดี๋ยวไปทำอีกเรื่องนึงหรือไปทำต่อยอดอาจารย์มีแง่มุมอะไรไหมคะที่จะเสนอค่ะ
ครับ ครับ ก็ หลักๆน่าจะมี2ด้านนะครับด้านแรกก็คือวิจัยตัวนี้มันทำเรื่องผลกระทบต่อรัฐที่3
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนผลกระทบต่อรัฐใน สมาชิกสหภาพยุโรปด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นมุมหนึ่งที่สามารถ
อ๋อ
ศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็แต่ว่าแน่นอนก็จะมีรายละเอียดที่มากกว่าเพราะมันจะครอบคลุมกฎระเบียบทั้งฉบับเลย
อือฮึอือฮึ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับผู้ที่สนใจในพวกกฎหมายสหภาพยุโรปนะครับก็สามารถใช้ตรงนี้ได้อีกอันหนึ่งที่จะมาเกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะครับอีกมุมหนึ่งก็คือการนำเอากฎระเบียบตัวนี้มาเป็นพื้นฐานในการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายวิธีพิจารณาความก็คือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ในบริบทที่จะเอาไปใช้แบบข้ามรัฐข้ามประเทศนะครับซึ่งเข้าใจว่าจริงๆประเทศไทยก็มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องวิธีพิจารณาความแพ่งหรือวิธีพิจารณาความข้ามชาติอยู่เหมือนกันนะครับที่พยายามจะก่อร่างสร้างกฎเกณฑ์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อือฮึ อืม อ๋ออ่าฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเอาไปใช้ประโยชน์แล้วก็ไปศึกษาต่อยอดได้ในเชิงเปรียบเทียบว่าของยุโรปเขามุ่งเรื่องนี้ ของไทยเราจะมุ่งเรื่องนี้ไหมแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งของไทยในบริบทอาจจะเป็นภูมิภาคอาเซียนอย่างนี้เป็นต้นครับ
อาเซียน ก็คือสามารถมาเป็นต้นแบบมาเป็นโมเดลในการศึกษาเพื่อจะมาพัฒนากฎหมายของเรานั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
หากเรามีแนวโน้มที่จะทำแบบนี้ต่อไปนะคะก็โอเคค่ะวันนี้ก็ได้รับฟังนะคะเป็นแน่นอนเป็นเชิงแบบวิชาการมากๆเลยนะคะสำหรับงานวิจัยในวันนี้นะคะแต่ถ้าเกิดท่านใดนะคะสนใจนะคะที่อยากจะอ่านตัววิจัยตัวเต็มนะคะก็สามารถที่จะอ่านได้นะคะตอนนี้เราก็เผยแพร่เป็นรูปแบบของทั้งเป็นตัวเล่มเนาะนะคะแล้วก็เป็นในรูปของไฟล์นะคะดิจิทัลก็ เผยแพร่ในเพจงานวิจัยแล้วก็เหมือนกับว่าท่านอาจารย์กำลังปรับให้เป็นบทความอยู่ด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหมคะก็บทความเนี่ยก็จะย่อลงมาอีกหน่อยนึงนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาก็สามารถอ่านบทความได้นะคะซึ่งเดี๋ยวก็จะได้ตีพิมพ์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์อย่างสูงเลยค่ะที่สละเวลามานะคะให้กับรายการของเรานะคะและยังไงเราติดตาม EP ต่อไปนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยงานวิจัยทยอยส่งมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ